สวัสดีค่ะ แพรริน เรืองปัญญาวุฒิค่ะ เป็นนักพัฒนาอสังหานะคะ ทำโครงการคอนโดมิเนียมนะคะ ใจกลางเมืองนะคะ แถวย่านสุทธิสารนะคะ แล้วก็ย่านมอเกษตร ตรงนี้นะคะจะเป็นคอนโดที่หุ้นกับเพื่อนนะคะ ส่วนธุรกิจของที่บ้านนะคะ ก็จะทำโครงการแนวราบนะคะ ในย่านสมุทรสาคร แล้วก็ถ้าเป็นธุรกิจที่ตอนนี้ทำเพิ่มนะคะ ก็จะมีการทำเกี่ยวกับเพจให้ความรู้ด้านการลงทุนอสังหานะคะ ก็จะชื่อว่าอสังหาพารวยบายแพรรินนะคะ แล้วก็ในยามว่างนะคะ ก็จะไปสอนหนังสือนะคะ ที่มอกรุงเทพนะคะ สอนด้านการลงทุนอสังหาค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ถ้าเป็นธุรกิจที่บ้านนะคะ ก็จะอยู่วงการนี้มาประมาณ สิบ ปีค่ะ ทำโครงการมาประมาณ สี่พัน ยูนิตนะคะ ก็จะเป็นประเภทพวกทาวน์โฮมชั้นเดียวเป็นหลักนะคะ แล้วก็จะมีทาวน์โฮมสองชั้น แล้วก็บ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะคะ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวนะคะ ก็จะอยู่ในวงการตรงนี้มาประมาณ ห้า ปีนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ได้มีโอกาสไปเก็บประสบการณ์นะคะ ในการทำงานในบริษัทมหาชนนะคะ เพื่อที่ว่าจะเรียนรู้ค่ะว่ามหาชนเนี่ยเขามีกระบวนการการทำงานรูปแบบแบบไหนนะคะ มีวิธีคิดอย่างไรถึงจะทำโครงการประสบความสำเร็จนะคะหลังจากนั้นไม่นานนะคะ ก็ได้มีโอกาสในการชักชวนนะคะ จากเพื่อนนะคะ ในการออกไปทำคอนโดมิเนียมค่ะ ซึ่งคอนโดมิเนียมตรงนั้นที่ทำขึ้นมาเนี่ย ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ยูนิตนะคะ มูลค่าโครงการประมาณ ห้าร้อย กว่าล้านนะคะ นั่นคือโครงการแรกค่ะ แล้วเราก็ยังมีแผนในการที่จะพัฒนาโครงการ สอง โครงการ สาม นะคะ ในย่านใจกลางเมืองต่อไปนะคะ แต่ส่วนของธุรกิจที่บ้านนะคะ ก็เข้ามาช่วยด้วยนะคะ ในการที่ทำแผนนะคะ ตั้งแต่ซื้อที่ดินนะคะ ยันไปถึงตอนถึงกระบวนการไปจนถึงจนจบโอนนะคะ สำหรับการที่เป็น เอส เอ็ม อี นะคะ ความท้าทายเนี่ยมันจะมีความท้าทายมากค่ะ เพราะว่าในแต่ละกระบวนการในแต่ละขั้นตอนนะคะ มันมีจุดเสี่ยง มันมีจุดตายอยู่นะคะ ความท้าทายเนี่ยคือเราต้องปิดจุดเสี่ยงแล้วก็ปิดจุดตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเราเป็น เอส เอ็ม อี อะค่ะ บอกตามตรงว่าเราเจ๊งไม่ได้นะคะ เพราะเราไม่ใช่มหาชน เราไม่ได้มีเงินทุนเงินถังนะคะ เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือทำโครงการให้ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะคะ ในความท้าทายของแต่ละขั้นตอนนะคะ อย่างเช่นการซื้อที่ดินนะคะ ซื้อที่ดินยังไงให้ถูกแปลง ถูกแปลงในที่นี้นะคะอ่ะไม่ให้ติดภาระติดพัน หรือว่าซื้อในราคาที่เหมาะสมนะคะ ไม่แพงเกินไปนะคะ เพื่อที่จะมาได้ทำโครงการได้ แล้วก็สามารถทำกำไร แล้วก็ทำผลตอบแทนได้ตามที่คาดหวังนะคะ แล้วก็ยังต้องมามีความในเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของการแบบบริหารโครงการยังไง ให้ได้ยอดขายตามเป้า แล้วก็ก่อสร้างยังไงให้มันได้ตามเป้าอีกเช่นกัน ซึ่งในแต่ละขั้นตอนนะคะ มันมีดีเทลเยอะมากนะคะ เราต้องไปปิดความเสี่ยงแล้วก็ปิดในเรื่องของดีเทลตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถเอาชนะตลาดได้ แล้วก็สามารถแข่งขันในตลาดได้ รวมถึงพร้อมชนกับมหาชนรายใหญ่ด้วยค่ะ สำหรับการเป็น local developer นะคะ วิธีที่จะสามารถฟัดกับรายใหญ่ได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่แพรรินมองนะคะ คือว่าคุณต้องมีความชำนาญพื้นที่ค่ะ เห็นหลายท่านนะคะเป็น developer เนี่ยทำโครงการกระจัดกระจายค่ะ แต่อยากจะบอกว่าในฐานะที่เราเป็น local developer นะคะ ที่อาจจะยังไม่ได้มีชื่อเสียงมาก หรือเป็นมือใหม่มากๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แพรรินฝากไว้ก็คือว่าคุณควรจะมีความชำนาญพื้นที่ค่ะ ในโซนที่คุณมีความชำนาญพิเศษ แบบนี้นะคะจะทำให้คุณสามารถโฟกัสได้ดีกว่านะคะ การโฟกัสที่ดีกว่ายังไง คือคุณจะสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่คุณได้เด่นชัดนะคะ แล้วก็การที่คุณสามารถทำอยู่กับที่นะคะ ในย่านเดิมๆเดิมๆเนี่ยลูกค้าจะสามารถจำคุณได้นะคะ แล้วก็จำติดตา ถ้าเกิดยิ่งคุณมีผลงานที่ดีนะคะ มันจะยิ่งเกิดการบอกต่อได้เร็วกว่านะคะ ส่วนข้อต่อมานะคะ สิ่งสำคัญก็คือว่าคุณต้องลง detail ค่ะ มันจะมีสักกี่โครงการคะที่เป็นมหาชนเนี่ย แล้วเจ้าของโครงการเนี่ยลงมาดูไซต์งานเองซึ่งมันมันยากอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ารายใหญ่เนี่ยเขามีโครงการจำนวนค่อนข้างมากนะคะ แต่ถ้าเราเป็นรายเล็กอะค่ะ สิ่งที่เราต้องแลกมานะคะ คือว่าเราต้องลงรายละเอียดในแต่ละวันนะคะของโครงการด้วยนะคะ มันจะช่วยทำให้คุณสามารถเก็บ detail ได้ดีกว่านะคะ สำหรับส่วนตัวก็จะมีความสุขในเรื่องของการทำธุรกิจไปด้วยนะคะ ควบคู่แล้วก็สอนหนังสือไปด้วยนะคะ แต่แน่นอนเรื่องของสองอย่างนี้มันต้อง balance กันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็คือแผนปัจจุบันนะคะ ก็คือว่าทำสองอย่างนี้ให้ดีที่สุดนะคะสำหรับแผนทำโครงการปัจจุบันนะคะ ปีนี้นะคะก็เพิ่งเปิดตัวไปเนาะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ยูนิต น่าจะมีเปิดอีกหนึ่งโครงการนะคะ ก็เดี๋ยวลองลองดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นโครงการขนาดไหน แล้วก็รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ สำหรับนักพัฒนาอสังหารุ่นใหม่นะคะ ที่อยากจะเข้ามาในวงการนี้นะคะ ถ้าย้อนไปวันแรกอะค่ะ หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าหุ้ยการลงทุนอสังหาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไกลตัว ซับซ้อนยุ่งยากนะคะ เป็นธุรกิจของคนรวย อยากจะบอกว่าเมื่อได้มาอยู่จุดนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้พิสูจน์กับที่บ้านมาแล้วนะคะ เพราะว่าที่บ้านตอนเริ่มต้นเนี่ยก็ไม่ได้เริ่มต้นแบบมีเงินถุงเงินถัง แล้วก็เริ่มต้นเรียกว่าติดลบด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่ามาถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ผ่านการพัฒนาโครงการทาวน์โฮมมานะคะ ก็ประมาณสัก สี่พัน ยูนิตแล้วนะคะ มันก็พิสูจน์ได้ค่ะว่าธุรกิจนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ ธุรกิจนี้เนี่ยเสน่ห์ของอสังหานะคะ ก็คือว่าเราสามารถรวยได้โดยเงินคนอื่นค่ะ นั่นก็คือว่าเราสามารถใช้เงินของธนาคารได้เพื่อที่จะมาทำโครงการอสังหานะคะ หรือว่าเรียกว่ากู้แบงก์นั่นเอง แล้วก็สามารถใช้เงินคนอื่นอีกเช่นกันในการที่จะระดมทุนเพื่อที่จะมาทำโครงการ เพราะว่าอสังหาเนี่ยมันเป็นปัจจัยสี่ค่ะ มันมีความมั่นคงมากๆนะคะในการลงทุน สิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่ทำให้แตกต่างจากการลงทุนประเภทอื่นๆนะคะ แต่อยากจะบอกว่าถ้าคุณเข้ามาแล้วนะคะ สิ่งสำคัญกว่านะคะ ก็คือว่าวันนี้นะคะคุณต้องรู้ในสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะคะ เพราะความเสี่ยงเนี่ยมันเกิดจากความไม่รู้ค่ะ ที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อผิดที่ผิดเวลาผิดราคาเมื่อไหร่ มันก็จะติดดอยที่เรียกว่า นานเหมือนกันนะคะ กว่าจะหลุดออกมาได้ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของการลงทุนด้านของความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะ แล้วถ้าเกิดใครที่เรียกว่าไม่มีทุน ยิ่งต้องศึกษาเยอะๆค่ะ เพื่อที่ว่าคุณจะสามารถสะสมทุนได้นะคะ ทำไมถึงอยากมาสอนนะคะ ก็คือว่าเราคิดย้อนกลับไปค่ะ วันแรกที่เราเริ่มต้นลงทุนเนี่ย ถ้ามันมีใครสักคนหนึ่งนะคะ มาบอกเราว่าให้เราทำอย่างนั้นอย่างนี้ เราจะไม่เจอกับบทเรียนราคาแพงนะคะ มันก็คงจะดีนะคะ ก็อยากจะจะมาคอยชี้แนะให้กับคนอื่นได้นะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ เราก็คิดว่าในการดำเนินธุรกิจอะค่ะ ส่วนตัวก็คือมีความสุขที่จะได้ทำงานด้วย แล้วก็ได้แบ่งปันความรู้ด้วย เพราะรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เงินมันตอบไม่ได้อะค่ะ มันตอบโจทย์ไม่ได้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นมูลค่ารูปแบบหนึ่งเป็นมูลค่าทางจิตใจนะคะ โดยที่หลักสูตรนี้ก็ตั้งใจที่จะทำขึ้นมา อาจจะด้วยอีกหนึ่งเหตุผลก็คือว่าไปเรียนมาเยอะค่ะ ก็คือว่าที่ผ่านมานะคะ ไปเรียนมาด้านเกี่ยวกับปริญญาโทนะคะ ด้านการลงทุนอสังหาของธรรมศาสตร์ แล้วก็เรียนด้านของสถาบันอสังหาที่จุฬานะคะ แล้วก็ยังมีสถาบันอื่นๆนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราอยากจะนำความรู้ทุกอย่างค่ะมาควบนะคะ บวกกับประสบการณ์ที่เราได้ทำงานในมหาชนด้วย แล้วก็ประสบการณ์ของที่บ้านนะคะ ที่ทำโครงการมาแล้วมากกว่า สิบ ปีนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งดีๆที่สามารถนำมาบอกต่อ แล้วก็สามารถนำมาแลกเปลี่ยนได้ นี่ก็คือที่มาของหลักสูตร Real Estate Developer นะคะ หรือว่าหลักสูตรนักพัฒนาอสังหานะคะ รวยได้โดยเงินคนอื่นนั่นเองค่ะ สิ่งที่เอามาสอนนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ไล่ตั้งแต่การซื้อที่ดินเลย ซื้อที่ดินต้องดูยังไง มีอะไรต้องระมัดระวังบ้างนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าคุณซื้อที่ผิดแปลงนะคะ เหมือนคุณติดกระดุมผิดนะคะ ถ้าคุณติดกระดุมเม็ดแรกผิดนะคะ ที่เหลือผิดหมดเลยนะคะ ซื้อที่ดินแล้วนะคะ ก็ยังต้องมาคิดต่อค่ะว่าจะมาทำอะไรที่ดินกับแปลงนั้นนะคะ เพื่อให้เกิดมูลค่าสูงสุด จะพัฒนาเป็นอะไรดีนะ เราก็จะวางแผนงานขาย งานการตลาด งานโอน งานก่อสร้างยังไงนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของการเงินอีก จะกู้แบงก์ยังไงนะคะ ทำให้กู้แบงก์ได้ ต้องวางโปรไฟล์ยังไง หรือว่าต้องมีหลักประกันอะไรไหม แล้วถ้าเกิดคุณมีทุน การทำงานก็รูปแบบหนึ่ง ไม่มีทุนก็จะเป็นการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เรื่องของทุนเนี่ยบอกเลยว่าทุนเนี่ยมีสองแบบ ก็คือทุนภายในกับทุนภายนอกนะคะ ทุนภายในก็คือเรื่องของความรู้ คอนเนคชั่น นะคะ ถ้าคุณมีตรงนี้แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวทุนภายนอกมาเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครติดเรื่องของไม่มีเงินลงทุนไม่ต้องห่วงค่ะ แต่ขอให้คุณมีเรื่องของทุนภายในให้พร้อมดีกว่า เพราะต่อให้คุณมีเงินลงทุน แต่ถ้าคุณไม่มีความรู้ที่เพียงพอ คุณก็อาจจะเจ๊งได้นะคะ ดังนั้นแล้วจะฝากไว้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาในวงการนี้นะคะ ก็อยากจะให้ศึกษาไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าโอกาสในการลงทุนเนี่ยมันจะมีมาให้เฉพาะคนที่พร้อมค่ะ